มีความสุขอยู่ทุกคนมีความหวังว่าต้องการจะเอาเงินไปใช้ทำอะไร
เห็นตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับใช่เลยครับ
ค่ะ
ยังไงอะครับ
เออหันหันหน้ามาด้านนี้ถ้าจะยืนไปยืนด้านหลังนู้น
เห็นตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เอาไปยื่นให้เลยใช่ไหมคะ
ครับผมก็
ใช่ นี่ไม่มีคนด้วย
นี่ ไม่ถอนไม่ฝากครับเชิญครับ
อืม
จะได้คุณ
นั่นครับตังก่อนค่ะ
นี่ค่ะ
ไงดี
ขอเบิกเงินหน่อยค่ะ
ไปไหน
เออฉันฉันรีบอะค่ะ
ถือหนีไว้คนเดียวที่เหลือต้องมาคุมนะใครออกใครเข้า
มีมีธุระค่ะ ไม่ใช่
มาก
เร็วเร็วหน่อยได้ไหมคะ คือรีบค่ะ สู้
เป็นไรเหรอคะ ครับเป็นไรเหรอคะ
ดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะแต่ฉันรีบมากเลยค่ะ ได้แล้ว อืมนับเงินแล้วเหรอคะ ฉันว่ามันไม่ครบนะคะ
แล้วเมื่อกี้ค่ะ
คือช่วยเช็คดูอีกรอบหน่อยได้ไหมคะ
สักครู่ค่ะ
คือเร็วๆหน่อยได้ไหมคะคือรีบอะ
ผมเขียนผิดเลย หรือเขียนใหม่ใหม่เดี๋ยวผมเขียนใหม่ใหม่ก็ได้ครับไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ
งั้นงั้นเดี๋ยวเชิญเชิญคุณได้
ครับ
ชื่อปั๊มอะค่ะ
มาแล้ว
จะมา หาเงินไปแต่งที่
เซ็นนี้ด้วยนะ
อืม
เขาจะเดินทางไปต่างประเทศ
เรียบร้อยไหมครับ
หมอหมอที่เก่งอยู่ต่างประเทศ
สักครู่ค่ะ
เรื่องอะไรคะรีบรีบไปต่างประเทศนะคะ
วางเขาจะไปแล้ว จะไปแล้ว
อยู่ได้หมดอ่ะ เงียบๆเลยนะทุกคนอ่ะ เข้าไป
เข้าไปได้หมดเลย
เป็นผู้ชายอ่ะ
ตู้เซฟอยู่ไหน
ไปไปหน่อยสิ
อย่าไม่ใช่
ถามว่าตู้เซฟอยู่ไหน
ผู้ชาย
อยู่ไหน
อ๋อ
ที่นี่ นั่งนี่เลย ตู้เซฟอยู่ไหน อะไร เป็นอะไร ตู้เซฟอยู่ไหน
ไม่รู้
บอกมา เขาไปหาดิ
ไม่รู้อ่ะ ฉันรีบอ่ะปล่อยฉันไปเถอะนะ นะปล่อยฉันไปเถอะนะฉันกำลังจะแต่งงานนะ โอ๊ยฟังฉันบ้างสิ
ทำอะไรอ่ะเอานี่ นี่แหละ อยู่เฉยเลยนะ บอกให้อยู่นิ่งๆไง เฮ้ยนี่เป็นอะไรเนี่ยอยากตายใช่ปะ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
ขณะนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้ล้อมไปหมดแล้ว
โผล่หน้ามาเลยกี
คุณอยู่นั่นแหละคุณอยากเข้ามา นี่ผมยิงตายหมดทุกคนเลย
ใจเย็นๆนะครับ คุณใจเย็นก่อน ตอนนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ล้อมมาหมดแล้ว คุณลองคิดดีๆนะครับ จะทำอะไรตัวประกันนะครับ คุณอยากได้อะไรไหมครับ
เอารถมา
เอารถ
ภายในสิบนาทีไม่ได้รถ นี่ตาย
ปล่อยตัวประกันก่อนได้ไหมครับ
ไม่ได้
บอกได้ไหมว่าในนั้นมีตัวประกันกี่คนครับ
ไม่ได้
ภายในสิบนาที
แต่จะรถมาภายในสิบนาที
ผมขอปรึกษา หัวหน้าผมก่อนนะครับ
เร็วแล้วกันไงนี่ตาย เต็มรถพอน้ำมันไหมนะ นั่งรู้เลยป่ะ
คุณเนยเนยมานั่งนี่สิ
เข้าไปอ้อนวอนขอร้องเขาได้นะ
ปล่อยฉันไปเถอะนะฉันขอร้องฉันจะแต่งงานเห็นใจฉันบ้างสิ มันเป็นของ
จะไปถึงนรกไหมนะ
ทำไมพูดอย่างนี้
ตอนนี้ผมที่ต้องการได้เตรียมไว้แล้ว แต่มีข้อแม้ว่า บอกได้ไหมครับ ว่ามีตัวประกันกี่คน
ถ้าบอกก็ได้อะไรอ่ะ ถ้าออกไปผมจะปลอดภัยป่ะ หุบปาก
ใจเย็นครับ อย่าทำอะไรตัวประกันนะครับ
ฉันไม่ไหวแล้ว
คุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการทุกอย่าง
โอ๊ยเสียงดัง
บอกได้ไหมครับมีตัวประกันอีกคน ปล่อยผู้หญิงออกมาก่อนได้ไหมครับ
ข้างนอกหลีกทางหมดเลย
ปล่อยฉันปล่อยฉัน
ผมจะออกไปแล้ว
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับ
เอาไม่เอาไม่เอาไปก่อนออกไป
ผมขอตัวประกันผู้หญิงก่อนได้ไหมครับ
ฉันเป็นผู้หญิงแท้ๆ
ฉันก็เป็นผู้หญิงนะ กำลังจะเป็นผู้หญิงนะ
คุณครับ ใจเย็นครับ ลองคิดดีนะครับ สิ่งที่คุณทำลงไป อาจจะทำให้คุณแย่ลงนะครับ ถ้าคุณมอบตัวตั้งแต่ตอนนี้ โทษหนักจะกลายเป็นเบา เราจะสัญญาว่า
เร็วๆได้ปะ ลูกผมจะตายอยู่แล้วที่โรงพยาบาลอ่ะ
คุณมีปัญหาอะไรครับ
ลูกผมต้องผ่าตัดสมองอ่ะต้องใช้เงินเยอะ ถ้าไปช้าลูกผมตายอ่ะ